เพราะว่าคนปกติเนี่ยมันจะแวบเดียวนิดเดียวใช่ไหมล่ะนอกนั้นมันจะปรุงแต่งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
จำลูกสัญญามันไม่มีโอกาสที่จะหลุดรอดออกจาก เงื้อมมือมัจจุราช คือนรกและก็สวรรค์ นะฮะ เดรัจฉานเปรตวิสัย อ่า อ่าอะไรอะทุกอย่างอะ เพราะว่าจังหวะมันนิดเดียวเพราะเราจะถูกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่ครอบงำอยู่ตลอด จังหวะที่มันหยุดไปแต่ละขณะเนี่ย อ่าที่มันเกิดดับแต่ละขณะมันรวดเร็วมากจนเราไม่สามารถที่จะรอดออกมาจากตรงนั้น ผมนึกบอกว่าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ใครที่หลุดออกมาจากนั้นต้องมันหลุดด้วยปัญญาไงเห็นแล้ว ไม่ติดกับดักไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้มันจะครอบอยู่ตลอด จิตมโนวิญญาณเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้จบเรื่องใหม่มานะฮะแล้วคนก็หลงวนอยู่ในนั้น ไม่มีโอกาสที่จะเหมือนเหมือนเหมือนเรารอคออยู่ในมหาสมุทรจะขึ้นถมลงไปแล้วปั๊บกำลังจะ ขึ้นมาหายใจได้ขึ้นดอกสองมาถมอีกเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลาเราจะตายก็จะเป็นอย่างนั้นไม่มีทางถ้าไม่หลุดพ้นในชีวิตเนี้ยไม่มีทาง จะต้องจบในขณะนี้เลยไม่หลงเข้าไปในวัฏฏะวังวนนั่นน่ะเหลือแต่ขันธ์ห้าให้อาศัย นะฮะความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็ยังมีเหมือนเดิมแหละ ความพอใจไม่พอใจมันมีเหมือนเดิมตามเหตุปัจจัยแต่ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นแค่นั้นเองมันหลงมันไม่มีผู้หลงอ่ะไม่มี
ค่ะ
พวกนี้มันก็ครอบไม่ได้ปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณนี่คือเส้นทางของอาจารย์ ตอนนี้สว่างแล้วเนาะ
สว่างค่ะ
อืมไม่สงสัยอะไร
ไม่
เออนั่นแหละเพราะคุณน่ะมันนี่ ลำล่อลำล่ออยู่ตรงนู้นอ่ะตอนนั้นเนี่ยที่ผมถามตอนอยู่ระยองอะนะวันที่ไปเอ๊ะวันระยองวันนั้น เดือนอะไรนะ
เดือนหนูจำไม่ได้สักสองเดือนที่แล้ว
อืมเนาะ
ประมาณนั้นนะคะ
อืม ก็ ตอนแรกมาฟังอาจารย์เป็นยังไงตอนแรก ตอนแรกๆเลยอ่ะที่ยังมีใครส่งให้นะ
พระเอ่อพระพระแอดน่ะ
อืม
พระอาจารย์สุรชัย
อ่าเจ้าอาวาส
ใช่เจ้าอาวาส
อืม <laughs> เพราะคุณไปทำบุญที่นั่นตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้เจออาจารย์อุดม
เจออาจารย์ใช่ค่ะเจอ
เออแล้วอาจารย์อุดมก็แนะนำ
ได้สนทนาธรรมกับท่านด้วย
อืมแล้วแกก็แนะนำให้ฟังใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มันก็เลยทำให้ตัวเองอ่ะเริ่มเริ่มสว่างขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็วาง
คลิปแรก
อืม
คลิปแรกคือลงใจเลย
ใช่ไหมที่ฟังอาจารย์นะ
ใช่
ชื่อว่าอะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้
ช่างมัน <laughs> คลิปที่ด่าๆไหม
แต่เราแต่เราใช่ค่ะแต่เราลงใจ
เออ เออ เออ
ยอมรับ
ใช่นั่นแหละตัวมโนมันยอมรับ
อืม
อืมด่านแรกตัวมโนมันยอมรับถ้าตัวมโนมันต้านมันก็ยังห่างอยู่ก็ยังต้องไปกระแสตามที่ธรรมะที่อื่นเพราะธรรมะของอาจารย์เนี่ยมโนมันจะต้องลงก่อนยอม
ค่ะ
มันจะไม่มีเงื่อนไขเลยตรงนี้มันรู้เลยว่า ใช่
ค่ะ
อ่าข้างในมันจะตอบเองตัวมโนวิญญาณเนี่ย นะฮะมันจะตอบเอง มันต้องการผู้มาปลดปล่อยชี้ทางสว่างให้มันแค่นั้นเอง แล้วทีนี้ก็เดินตามมาตลอด ไอ้ส่วนหนักๆที่เคยทำมากๆที่เคยยึดไว้มากๆค่อยๆคลายไปใช่ไหมฮะ
คลาย
เออเออ
เรื่อยๆเรื่อย
อืมนั่นแหละ ตรงนี้แหละคือเส้นทางเรา ก็ ไม่รู้จะ พูดยังไงก็มีธรรมะคุ้มครองแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตมันก็จะเป็นทำให้เราเดินทางง่าย อืม ไอตัวเมื่อกี้ก็เข้าใจแล้วนะที่ผมยกมา
ใช่
ผมไม่อยากให้นั่นเยอะคือเข้าใจแล้วมันไม่สงสัยแล้วเหลือแต่ประสบการณ์ ทีนี้คุณจะเข้าใจหมดแหละเวลาคุณใช้ชีวิตเอ้า โอ้มันมีทุกอย่างอะแหละแต่เราไม่หลงก็นั่นเอง เออไม่ได้มีต้องไปรักษาอะไรฝึกสติหรือฝึกสมาธิหรือต้องไปรู้ต้องการรู้ธรรมะเยอะแยะอะไรเลยอันนั้นมันเลยป้ายหมดเลยนะความจริงมันอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
อืมกันหน้าจะน่าแค่เราปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณออกไปแค่นั้นอาจารย์คนที่ฟังอาจารย์เนี่ยก็ถึงถึงอาจารย์ถึงบอกไงว่าจะต้องให้จิตมโนวิญญาณเนี่ยมันยอมก่อน มันลงก่อน มันลงต่ออาจารย์วิทย์ก่อนให้มันลอยออกมาก่อนเพราะคนปกติเขาจะไม่มีตัวนี้ออกมาเลยมันจะเป็นก้อนเดียวกันหมดเลยทั้งตัวเขา แต่พอฟังปั๊บมันจะเกิดตัวมันตัวมโนขึ้นมาหรือไปปฏิบัติตัวมโนเนี่ยมันจะไปปฏิบัติแต่อันนั้นมันสร้างกรรมให้กับตัวเอง อ่ามันไปหาเอาเข้ามาเอาธรรมะเข้ามาแต่ฟังของอาจารย์มโนมันจะสำนึกผิดแล้วมันจะคลายของเดิมออกของหนักออกมันก็จะเปิดใจอาจารย์เรื่อยๆจนมันฟังอาจารย์เข้าใจหมดแหละแต่ว่ามันติดอะไรวะ
<laughs> ใช่
อ่าทีนี้มาหาอาจารย์อาจารย์จะปลดง่ายที่สุดเพราะให้มันออกมาก่อนให้ตัวมโนวิญญาณมันออกมาลอยก่อนแม่มันไปรู้นู่นรู้นี่มากไงมันจะเก็บความรู้อย่างเดียวมันจะค้นหา ยิ่งอันไหนที่มันรู้แล้วมันปรุงแต่งได้มันจะชอบไอ้ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงสกัดมันไว้ ฟังฟังฟังไปทีนี้อาจารย์มาปลดเนี่ยมันจะง่ายนะลูกศิษย์อาจารย์คุณจิ๊บก็ เริ่มตามอาจารย์ได้แล้วนะบางอย่างถ้าถ้าลำล่อลำล่อแบบบัวบัวปิ่มน้ำอ่ะ เธอก็มีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะสานต่อช่วยงานอาจารย์ช่วยผ่อนแรงอาจารย์ดึงขึ้นมาได้เออให้พ้นน้ำ
ค่ะ
เพราะว่า เปิดเปิดใจกับอาจารย์วิทย์มาหมดแล้วไงฟังมันคลายแล้วตรงนั้น เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เออมันต้องฟังอาจารย์จนแบบลงใจด้วยอะลงแบบว่าตื่นอ่ะ
มันลงใจตั้งแต่คลิปแรกเลยค่ะ
เออนั่นแหละมันมันเราจะรู้ตัวเราหรอกใช่ไหมล่ะว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้จริงๆ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออแล้วมันจะวางของหนักปักไปเลย
วางเลย
เออไอ้ที่เราแบกศีลแบกธรรมไปปฏิบัติธรรมตรงนู้นตรงนี้มันจะหายไปหมดเลยมันจะวางหมดเลยมันจะลงหมดเลยทีนี้มันจะรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมา มันจะเล่าแล้วมโนมันเริ่มเริ่มออกมาเรียนรู้แล้วเรียนรู้เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิรู้ถูก
ค่ะ
อ่าพอมันยอมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็จะเหลือคำถามเดียวว่าเข้าใจหมดแล้ว
ใช่
แต่มันมีอะไรอยู่ แค่นั้นอาจารย์ก็จับหมดเลยทุกวันนี้นะเพราะตอนเนี้ยที่นี่มันบริสุทธิ์มากคือมันไม่มันมีแต่คนที่มาแล้วก็ต้องหลุดพ้นไป
ใช่
เมื่อก่อนมันมีคนคนชั่วที่แฝงตัวมาเป็นศิษย์อาจารย์ไง
อ๋อ
อืมมันก็เลยทำให้การตรัสรู้ธรรมการ การปลดล็อกมันก็เลยยากตอนนั้นน่ะเพราะว่ามีตัวถ่วงอยู่
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นมาวับ วับ คุณจิ๊บก็หาทำหน้าที่แบบตัวสุดท้ายเลย อืม
แป๊บเดียว
ใช่
นี่เลย
ใช่พลิกเลย เออนั่นแหละเพราะคุณจิ๊บจะเดินตามเส้นทางอาจารย์ตลอดจะไม่ออกนอกทาง
ค่ะ
นะฮะเธอก็ได้รับก็ ดูแลเธอด้วยเพราะว่าเป็นผู้ที่จับพลิกเป็นสื่อก็อันไหนจุนเจือได้ก็ช่วยเหลือกันไปตามเหตุตามปัจจัยเนาะไม่ได้ว่า
ค่ะ
นั่นหรอกการที่จะพลิกออกจากตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยากนะ บางคนปฏิบัติมาเป็นร้อยๆชาติแม่งก็ไม่เจอ การที่มาเกิดเป็นมนุษย์ว่ายากระดับแรกนะพุทธเจ้าตัดไว้เลย อาจารย์ก็เอาคำนี้มาตัดเหมือนกัน การเกิดมาเป็นมนุษย์เจอคำสอนพุทธเจ้าได้ฟังธรรมอาจารย์วิทย์ step สองนี่ยากยิ่งกว่า เพราะทุกคนก็ผ่านไปหมดเลย
ค่ะ
ขนโคอ่ะมีเขาโคเท่านั้นที่จะ ส่งกระแสมีวาสนาตรงนี้ระดับสองระดับสามการได้เจออาจารย์วิทย์ การได้เจอพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล ระดับสามเนี่ยเป็นระดับที่สูงสุดเลยยากมาก มันจะมีแค่เขาโคเท่านั้นนะฮะสมมุติอุปมาว่าคนสักพันล้านคนน่ะ จะมีเพียงประมาณสักห้าห้าคนน่ะ ที่จะที่จะตรงนี้จริงๆแล้วห้าคนนี้จะเป็นคนที่แสวงหาด้วยนะ ทางหลุดพ้นจริงๆนะเท่านั้น
ตั้งใจจริงๆ
อืมคือมั่นใจแล้วเชื่อมั่นแล้วมโนไม่มีขัดแย้งแล้ว อ่าไม่นี่แหละใช่แต่ แต่เพียงแต่ว่าเรายัง ยังหาคำตอบไม่ได้คือมันยังไม่เกิดปัญญานะฮะแต่พอมันเกิดปัญญามันสว่างเลยตัวนี้มันสว่างทั้งหมดเลย
ใช่
นะเป็นแสงสว่างทั้งหมดเลย อืมโอเคมีอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะ
อืมก็ เดี๋ยวอาจารย์จะทานข้าว ก็ ดูแลภรรยาดีๆนะเธอ
ครับ
อืมอยู่กันกี่ปีแล้ว
จะสามแล้ว
อืมนั่นแหละ นั่นแหละดูแลกันให้ดีที่สุดเพราะว่าชีวิตคู่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราจะไปมีใหม่กว่าจะศึกษากันแล้วบางทีไม่ดีนะฮะพอเราได้อยู่ร่วมกันเนี่ยเหมือนอาจารย์เนี่ยอยู่กับภรรยาเนี่ย พออยู่ด้วยกันมันเข้าใจกันมันปรับตัวเข้าหากัน
บัวว่าพี่ นำบัวไหว้ สวัสดีค่ะก่อนหนู
เออคุณบัว แล้วให้หลานนั่น
ครับ
ครับนั่นแหละชีวิตคู่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง จะต้องเข้าใจกันสงสารกัน เพราะว่าคนอื่นมาทีหลัง นะฮะ เราต้องถนอมน้ำใจกันรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักความรักเป็นพื้นฐานนะต่อให้มีทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็หนีไม่พ้นหรอกเพราะความรักมันเป็นพื้นฐาน
ใช่
ตรงนี้สำคัญ โอเคดูแล ครับโอเคครับ
งั้นหนูกลับลาจ้ะ